มาดูวิธีการจับปลาเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านตัวง่ายๆนะครับผมก็นี่ครับบ่อเป็นแบบนี้ครับเหมือนที่ผมเคยลงให้ดูทุกคลิปนะครับผมก็คือต้องเตรียมบ่อนะครับปรับบ่อให้ได้นะครับผม slope มุมใดมุมหนึ่งครับให้ลึกตรงกลางหรือ ด้านกลางหรือทะแยงก็ได้นะครับผมนี่ครับแล้วก็จะให้เป็นหลุมลึกนะครับ ตรงนี้นะครับ ปลาก็จะมารวมที่นี่ที่เดียวนะครับ เวลาจับก็จะได้ง่ายในการจับนะครับ เราจะจับ2คนหรือคนเดียวก็สามารถจับได้ครับนี่ครับก็จะใช้วิธีการลากก่อนนะครับ ใช้อวนลากก่อน แล้วก็จะได้ลดปริมาณปลานะครับ จะได้ง่ายจะได้ไวนะครับ ผมปลาจะแข็งแรงนะครับ ผมจะไม่ช้ำนะครับ รอบๆบ่อนะครับ ก็จะปลูกนะครับ ผักหรือว่าสมุนไพรนะครับ ที่สำหรับ ต้มไก่ต้มปลานะครับ ผมปลูกทุกอย่างที่กินได้ นะครับ แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่ชอบกินนะครับ นี่ครับปลาก็จะลงมารวมกันแล้วครับ ตอนนี้ นี่เลยครับ ลงมารวมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลาในนะครับ นี่เลย ลงมารวมตรงนี้แล้วก็จะลากไปใส่กระชังที่เราเตรียมไว้ทางนู้นนะครับ ก็จะมารวมกันที่หลุมที่เดียวแล้วครับ ผมนี่เราก็จะ ลากเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นเลยครับ ตักขึ้นเลยครับนี่ครับ ปลาเป็นแสนเป็นล้านก็จับง่ายๆ2คนก็จับได้ ตอนนี้ก็บิ๊กอุยนะครับบิ๊กอุยชื่อคนครับพี่อุยครับ <laughs> ไม่ใช่ปลานะครับ จับปลาในครับตอนนี้ เราอยู่กันที่บ่อนาชายนะครับ มาดูวิธีการจับปลาในครับ นี่ครับปลาเต็มไปหมดเลยครับ มีปลานิลแดงปลาทับทิมก็มาอยู่ด้วยครับ นี่แหละครับ นะครับ จับปลาง่ายๆ ใช้ระยะเวลาไม่นาน นี่ครับปูก็ มาด้วยครับไหลมาด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับน้ำข้างบนแล้วก็ปลาข้างบนไม่มีค้างนะครับ ผมลงมาอยู่ที่เดียวเลยครับ นี่ครับ ถ้าเราเตรียมบ่อพร้อมบ่อสวยปรับบ่อได้ก็จะเป็นแบบนี้ง่าย ๆเลย ตักแล้วก็ไปใส่กระชังตะนู้นปลาจะสวยและแข็งแรงมากนะครับ นี่ครับ ปลาทับทิมสวยๆครับ แต่ตอนนี้เราจับปลาในครับผม นี่ครับจับปลาใน นี่ครับ ต้องจับช่วง แดดร่มลมตกนะครับ ผมไม่จับช่วงแดดร้อนๆนะครับ อันตรายครับจะลวกปลานะครับน้ำจะร้อน ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ แดดก็จะอ่อนๆยังไม่มีแดดหรอกครับ ผมแดดยังไม่ออกครับ ผม อากาศดีครับนี่ครับ จับปลา ตอนนี้ ก็จะไปขึ้นอยู่นู้นทางนู้นน้ำจะสวยใสนะครับ ผมนี่ครับถ้ามาดูวิธีการจับปลาครับผมนี่ครับผัก ก็ข้างๆบ่อก็จะปลูกทุกอย่างข่าตะไคร้ มะนาวมะกรูดมีครบครับนี่เลยครับ ผักกระแยงครับ ผมผักขะแยงหรือว่าผักอีออมนะครับ ดูครับกำลังออกดอกสวยเลยครับ ผมนี่ฮะ นี่ครับ เครื่องต้มเครื่องแกง พร้อมครับ ผมพร้อมด้วย ต้นสมุนไพรนะครับ นี่ครับ มีสมุนไพรสมุนก็จะมีข่านะครับ ตะไคร้กระชายครับ นี่ครับ เหมือนที่บอกปลูกทุกอย่างที่กินได้ นะครับ อยากกินอะไรก็ปลูกลงไปครับ นะครับ จากตรงนู้นมาก็มาลงอยู่นี่ครับนี่ครับ น้ำก็จะสวยใสสบายปลาก็จะ ไม่มีตายนะครับสักตัวครับผมนี่คือวิธีการจับปลาแบบ รวดเร็วและง่ายนะครับผม น้ำสวยน้ำใสกระชังกว้างครับเราต้องเตรียมกระชังก่อนนะครับ เตรียมกระชังก่อนใส่ปลานะครับนี่ครับปลาก็จะวิ่งนะครับสังเกตนะครับ วิ่งรอบกระชังเลยครับ นะครับ แข็งแรงมากครับปลาสวยครับ ที่นี่คือหมู่บ้านละเอนะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นหมู่บ้านเพาะพันธุ์ปลาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมประสบการณ์ของที่นี่ก็มีหลายบางท่านก็40ปี30ปี20ปีนะครับก็มีเรื่อยๆครับ หมู่บ้านเพาะพันธุ์ปลาครับตอนนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการจับปลาง่ายๆบ่อก็ ไม่ลึกแล้วก็ไม่ใหญ่เพราะเป็นบ่ออนุบาลปลาเฉยๆนะครับบ่อก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ เมตรยี่นะครับบ่อนี้เมตรยี่ถึงเมตรสามนะครับบ่อที่เหมาะเลี้ยงปลาก็ประมาณอยู่เมตรครึ่งถึง2เมตรนะครับสำหรับบ่อเลี้ยงปลาครับผม โอเควันนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บอยพันปลาด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ